สมสีสัฏฐญาณนิเทส แสดงสมสีสัฏฐญาณ ปัญญาในความไม่ปรากฏแห่งธรรมทั้งปวง เพราะตัดขาดโดยชอบและดับไป ชื่อว่า สมสีสัฏฐญาณ ญาณในอรรถแห่งธรรมที่สงบและเป็นประธาน เป็นอย่างไร คือ คำว่าธรรมทั้งปวง ได้แก่ ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด กุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรม กามาวจรธรรม รูปาวจรธรรม อรูปาวจรธรรม อปริยาปันนธรรม คำว่า เพราะตัดขาดโดยชอบ อธิบายว่า พระโยคาวจรย่อมตัดกามฉันทะขาดโดยชอบด้วยเนกขัมมะ ตัดพยาบาทขาดโดยชอบด้วยอพยาบาท ตัดถีนมิทธะขาดโดยชอบด้วยอาโลกสัญญา ตัดอุทธัจจะกุกุจจะขาดโดยชอบด้วยอวิกเขปะ ตัดวิจิกิจฉาขาดโดยชอบด้วยธรรมววัฏฐาน ตัดอวิชชาขาดโดยชอบด้วยญาณ ตัดอรติขาดโดยชอบด้วยปามุชชะ ตัดนิวรณ์ขาดโดยชอบด้วยปฐมฌาน ตัดวิตกและวิจารขาดโดยชอบด้วยทุติยฌาน ตัดปีติขาดโดยชอบด้วยตติยฌาน ตัดสุขและทุกข์ขาดโดยชอบด้วยจตุตถฌาน ตัดรูปสัญญา ความหมายรู้รูป ปฏิฆสัญญา ความหมายรู้ความกระทบกระทั่งในใจ นานัตตสัญญา ความหมายรู้ภาวะต่างกัน ขาดโดยชอบด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ตัดอากาสานัญจายตนะสัญญาขาดโดยชอบ ด้วยวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ตัดวิญญาณัญจายตนะสัญญาขาดโดยชอบ ด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติ ตัดอากินจัญญายตนะสัญญาขาดโดยชอบ ด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ตัดนิจจสัญญาขาดโดยชอบด้วยอนิจจานุปัสสนา ตัดสุขสัญญาขาดโดยชอบด้วยทุกขานุปัสสนา ตัดอัตตสัญญาขาดโดยชอบด้วยอนัตตานุปัสสนา ตัดนันทิความยินดีขาดโดยชอบด้วยนิพพิทานุปัสสนา ตัดราคะความกำหนัดขาดโดยชอบ ด้วยวิราคานุปัสสนา ตัดสมุทัยเหตุเกิดขาดโดยชอบด้วยนิโรธานุปัสสนา ตัดอาทานะความยึดถือ ขาดโดยชอบด้วยปฏินิสักขานุปัสสนา ตัดคณสัญญาความหมายรู้ว่าเป็นก้อนขาดโดยชอบ ด้วยขยานุปัสสนา ตัดอายุหนะกรรมเป็นเครื่องประมวลมาขาดโดยชอบ ด้วยวยานุปัสสนา ตัดทุวสัญญาความหมายรู้ว่ามั่นคงขาดโดยชอบ ด้วยวิปริณามานุปัสสนา ตัดนิมิตเครื่องหมายขาดโดยชอบด้วยอนิมิตานุปัสสนา ตัดปณิธิความตั้งมั่นขาดโดยชอบ ด้วยอัปปนิหิตานุปัสสนา ตัดอภินิเวศความยึดมั่นขาดโดยชอบ ด้วยสุญญตานุปัสสนา ตัดสาราธานาภินิเวศความยึดมั่นว่าเป็นแก่นสารขาดโดยชอบ ด้วยอธิปัญญาธรรมวิปัสสนา ตัดสัมโมหาภินิเวศความยึดมั่นเพราะความหลง ขาดโดยชอบ ด้วยยถาภูตญาณทัสสนะ ตัดอาลยาภินิเวศ ความยึดมั่นด้วยความอาลัย ขาดโดยชอบ ด้วยอาทีนวานุปัสสนา ตัดอปติสังขา การไม่พิจารณา ขาดโดยชอบ ด้วยปฏิสังขานุปัสสนา ตัดสัญโยคาภินิเวศความยึดมั่นเพราะกิเลสเครื่องประกอบ ขาดโดยชอบ ด้วยวิวัตนานุปัสสนา ตัดกิเลสที่ตั้งอยู่ร่วมกันกับทิฏฐิ ขาดโดยชอบด้วยโสดาปัตติมรรค ตัดกิเลสอย่างหยาบขาดโดยชอบด้วยสกทาคามิมรรค ตัดกิเลสอย่างละเอียดขาดโดยชอบด้วยอนาคามิมรรค ตัดกิเลสทั้งปวงขาดโดยชอบด้วยอรหัตตมรรค คำว่าดับไป อธิบายว่า พระโยคาวจรดับกามฉันทะได้ด้วยเนกขัมมะ ดับพยาบาทได้ด้วยอพยาบาท ดับถีนมิทะ ได้ด้วยอาโลกสัญญา ดับอุทธัจจะได้ด้วยอวิกเขปะ ดับวิจิกิจฉาได้ด้วยธรรมววัฏฐาน ดับอวิชชาได้ด้วยญาณ ดับอรติได้ด้วยปามุชชะ ดับนิวรณ์ได้ด้วยปฐมฌาน ดับวิตกและวิจารได้ด้วยทุติยฌาน ดับปีติได้ด้วยตติยฌาน ดับสุขและทุกข์ได้ด้วยจตุตถฌาน ดับรูปสัญญาปฏิฆสัญญา นานตสัญญา ได้ด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ดับอากาสานัญจายตนะสัญญา ได้ด้วย วิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ดับวิญญาณัญจายตนะสัญญา ได้ด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติ ดับอากินจัญญายตนะสัญญา ได้ด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ดับนิจจสัญญาได้ด้วยอนิจจานุปัสสนา ดับสุขสัญญาได้ด้วยทุกขานุปัสสนา ดับอัตตสัญญาได้ด้วยอนัตตานุปัสสนา ดับนันทิ ได้ด้วยนิพพิทานุปัสสนา ดับราคะได้ด้วยวิราคานุปัสสนา ดับสมุทัยได้ด้วยนิโรธานุปัสสนา ดับอาถานะ ได้ด้วยปฏินิสักขานุปัสสนา ดับคณสัญญาได้ด้วยขยานุปัสสนา ดับอายุหนะได้ด้วยวยานุปัสสนา ดับทุวสัญญาได้ด้วยวิปริณามานุปัสสนา ดับนิมิตได้ด้วยอนิมิตตานุปัสสนา ดับปณิธิได้ด้วยอัปปนิหิตานุปัสสนา ดับอภินิเวศได้ด้วยสุญญตานุปัสสนา ดับสาราธานาภินิเวศได้ด้วยอธิปัญญาธรรมวิปัสสนา ดับสัมโมหาภินิเวศได้ด้วยยถาภูตญาณทัสสนะ ดับอาลยาภินิเวศได้ด้วยอาทีนวานุปัสสนา ดับอปติสังขา ได้ด้วย ปฏิสังขานุปัสสนา ดับสัญโยคาภินิเวศได้ด้วย วิวัตนานุปัสสนา ดับกิเลสที่ตั้งอยู่ร่วมกันกับทิฏฐิ ได้ด้วยโสดาปัตติมรรค ดับกิเลสอย่างหยาบได้ด้วยสกทาคามิมรรค ดับกิเลสอย่างละเอียดได้ด้วยอนาคามิมรรค ดับกิเลสทั้งปวงได้ด้วยอรหัตตมรรค คำว่า ไม่ปรากฏ อธิบายว่า เมื่อพระโยคาวจรได้เนกขัมมะ กามฉันทะย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อพยาบาท พยาบาทย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อาโลกสัญญา ถีนามิทะย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อวิเขปะ อุทธัจจะย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ธรรมววัฏฐาน วิจิกิจฉาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ญาณ อวิชชาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ปามุชชะ อรติย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ปฐมฌาน นิวรณ์ย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ทุติยฌาน วิตกและวิจารย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ตติยฌาน ปีติย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้จตุตถฌาน สุขและทุกข์ย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อากาสานัญจายตนะสมาบัติ รูปสัญญา ปฏิฆสัญญา นานตสัญญา ย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้วิญญาณัญจายตนะสมาบัติ อากาสานัญจายตนะสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อากินจัญญายตนะสมาบัติ วิญญาณัญจายตนะสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ อากินจัญญายตนะสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อนิจจานุปัสสนา นิจจสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ทุกขานุปัสสนา สุขสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อนัตตานุปัสสนา อัตตสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้นิพพิทานุปัสสนา นันทิย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้วิราคานุปัสสนา ราคะย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้นิโรธานุปัสสนา สมุทัยย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ปฏินิสักขานุปัสสนา อาถานะย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ขยานุปัสสนา คณะสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้วยานุปัสสนา อายุหนะย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้วิปริณามานุปัสสนา ทุวสัญญาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อนิมิตตานุปัสสนา นิมิตย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อัปปนิหิตานุปัสสนา ปณิธิย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้สุญญตานุปัสสนา อภินิเวศย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อธิปัญญาธรรมวิปัสสนา สาราธานาภินิเวศย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ยถาภูตญาณทัสนะ สัมโมหาภินิเวศย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อาทีนวานุปัสสนา อาลยาภินิเวศย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้ปฏิสังขานุปัสสนา อัปปติสังขาย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้วิวัตนานุปัสสนา สัญโยคาภินิเวศย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้โสดาปัตติมรรค กิเลสที่ตั้งอยู่ร่วมกันกับทิฏฐิย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้สกทาคามิมรรค กิเลสอย่างหยาบย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อนาคามิมรรค กิเลสอย่างละเอียดย่อมไม่ปรากฏ เมื่อได้อรหัตตมรรค กิเลสทั้งปวงย่อมไม่ปรากฏ คำว่าสงบ อธิบายว่า เนกขัมมะชื่อว่าสงบ เพราะละกามฉันทะได้แล้ว อพยาบาทชื่อว่าสงบ เพราะละพยาบาทได้แล้ว อาโลกสัญญาชื่อว่าสงบ เพราะละถีนมิทะได้แล้ว อวิกเขปะชื่อว่าสงบ เพราะละอุทธัจจะได้แล้ว ธรรมววัฏฐานชื่อว่าสงบ เพราะละวิจิกิจฉาได้แล้ว ญาณชื่อว่าสงบ เพราะละอวิชชาได้แล้ว ปามุชชะชื่อว่าสงบ เพราะละอรติได้แล้ว ปฐมฌานชื่อว่าสงบ เพราะละนิวรณ์ได้แล้ว ทุติยฌานชื่อว่าสงบ เพราะละวิตกและวิจารได้แล้ว ตติยฌานชื่อว่าสงบ เพราะละปีติได้แล้ว จตุตถฌานชื่อว่าสงบ เพราะละสุขและทุกข์ได้แล้ว อากาสานัญจายตนะสมาบัติชื่อว่าสงบ เพราะละรูปสัญญา ปฏิฆสัญญา นานัตตสัญญาได้แล้ว วิญญาณัญจายตนะสมาบัติชื่อว่าสงบ เพราะละอากาสานัญจายตนะสัญญาได้แล้ว อากินจัญญายตนะสมาบัติชื่อว่าสงบ เพราะละวิญญาณัญจายตนะสัญญาได้แล้ว เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติชื่อว่าสงบ เพราะละอากินจัญญายตนะสัญญาได้แล้ว อนิจจานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละนิจจสัญญาได้แล้ว ทุกขานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละสุขสัญญาได้แล้ว อนัตตานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละอัตตสัญญาได้แล้ว นิพพิทานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละนันทิได้แล้ว วิราคานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละราคะได้แล้ว นิโรธานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละสมุทัยได้แล้ว ปฏินิสักขานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละอาทานะได้แล้ว ขยานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละคณะสัญญาได้แล้ว วยานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละอายุหนะได้แล้ว วิปริณามานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละทุวสัญญาได้แล้ว อนิมิตตานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละนิมิตได้แล้ว อปนิหิตานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละปณิธิได้แล้ว สุญญตานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละอภินิเวศได้แล้ว อธิปัญญาธรรมวิปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละสาราธานาภินิเวศได้แล้ว ยถาภูตญาณทัสสนะชื่อว่าสงบ เพราะละสัมโมหาภินิเวศได้แล้ว อาทีนวานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละอารยาภินิเวศได้แล้ว ปฏิสังขานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละอปฏิสังขาได้แล้ว วิวัตนานุปัสสนาชื่อว่าสงบ เพราะละสัญโยคาภินิเวศได้แล้ว โสดาปัตติมรรคชื่อว่าสงบ เพราะละกิเลสที่ตั้งอยู่ร่วมกันกับทิฏฐิได้แล้ว สกทาคามิมรรคชื่อว่าสงบ เพราะละกิเลสอย่างหยาบได้แล้ว อนาคามิมรรคชื่อว่าสงบ เพราะละกิเลสอย่างละเอียดได้แล้ว อรหัตตมรรคชื่อว่าสงบ เพราะละกิเลสทั้งปวงได้แล้ว คำว่าเป็นประธาน อธิบายว่า ธรรมเป็นประธานสิบสามประการ ได้แก่ หนึ่ง ตัณหามีความกังวลเป็นประธาน สอง มานะมีความพัวพันเป็นประธาน สาม ทิฏฐิมีความยึดถือเป็นประธาน สี่ อุทธัจจะมีความฟุ้งซ่านเป็นประธาน ห้า อวิชชา มีกิเลสเป็นประธาน หก ศรัทธา มีความน้อมใจเชื่อเป็นประธาน เจ็ด วิริยะ มีความประคองไว้เป็นประธาน แปด สติ มีความเข้าไปตั้งมั่นเป็นประธาน เก้า สมาธิ มีความไม่ฟุ้งซ่านเป็นประธาน สิบ ปัญญา มีความเห็นเป็นประธาน สิบเอ็ด ชีวิตินทรีย์ มีความเป็นไปเป็นประธาน สิบสอง วิโมกข์ มีอารมณ์เป็นประธาน สิบสาม นิโรธ มีสังขารเป็นประธาน ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในความไม่ปรากฏแห่งธรรมทั้งปวง เพราะตัดขาดโดยชอบ และดับไป ชื่อว่า สมสีสัฏฐญาณ จบ สมสีสัฏฐญาณนิเทศ